ในสุนทั้งเซงกะ วันเมื่อในวันที่สิบเอ็ดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าหกค่ำ หกโมงครึ่งคณะหกจบตั้งข่าวปานั่งอยู่เฮิรนอ่านข่าว คันค่ำคืนมาแทงค่ะนะพี่น้องนะไว้วันนี้นะ หนึ่งแก๊บได้เป็นกว่าเจ็ดสิบแปดแสนไปแปดหมื่นเนาะนี่ค่ะนะ กลางค่ำเนี่ยเด็ถึงเจ็ดสิบเก้าค่ะ อืมคันเงินแต่ก็ถึงเหมือนเมื่อกลางไหนค่ะนะ เยาก็เมื่อในวันที่สิบเอ็ดในฝนตกหาวแห้ง จอมหนังอันฟิงฟ้าเขาปันฟังไว้นั่นค่ะนะค่ะก็ยามอ่านปันฟังไว้อยู่ในเมืองใต้ปอดจานในปอดออกโค้งฝนติดตกแห้งเนี่ยอ่าวันเมื่อในค่ะนะ ตกแห้งแต่ตกแห้งว่าในเจเวงโหปงในค่ะนะเฮ็ดให้ขูบ่ได้บ่ไหลป้าจอมน้ำ ในเวงตนตีเฮมปอกกาดเฮมโอเชียนจะในน้ำท่วมหาวแห้งยาวก็เนปอกอ่าอุจิคัมเขาจะแน่มีน้ำท่วม น้ำเขาในเฮือนพี่น้องคนเมืองมีกว่าจะไหนค่ะนะ แล้วก็หลายๆพื้นที่ค่ะเนาะน้ำน้ำลูกน้ำน้องน้ำใหญ่นั่นน่ะนะ สืบเสในก็ เฮาค่ะมาถ่อมด้วยทางข่าว เอ่อ มันกาเมืองใต้เฮาไว้ค่ะนะเมืองเมืองเวงเหลืออ่าที่อมราปุระเนี่ยก็เนื้อปอด อ่าเนื้อปอกอันมีปอดอ่าเรียกว่าปอดอันอยู่เตี่ยมอีกนึงแน่นำเขาเฮิรนเขาในค่ะว่านะอืม ปาเสลือตึกไปอยู่สั่นเนี่ยก็เลยทบตั้งหยับกึดเตะๆนะคะเนาะอืม ข่าวน้ำท่วมข่าวฝนหลวงมีกว่าหลายตีเดี๋ยวก็เฮาค่ะมาถ่อมด้วยแทงข่าวชานิวส์แต้มไว้ค่ะนะผู้ดอยฮอกเฮาข่าวยิ้มย้อนยิบมาอ่าน ซึกเกากลางยังตึกกว่ามาต้องหนึ่งหมื่นเก่าอยู่ที่ในเจวิงเซียนวียันว่ามีข่าวออกมาค่ะนะว่าซึกเกากลางเตถอยออกในนาที อ่า เซนวีเตขึ้นเอาเซนวีเนี่ยมา มอบอาปันขึ้นในมือซึกมันมาจังลาเซียวนั่นนะไว้ออกมาหนังนั้นเยาข่าวนี่ก็ออกมา แต่โหเลินจุนมาในมีข่าวลือกันออกมาว่าซึกเกากลาง เอ็ม เอ็น ดี เอ เอ เจอตรงตรงหนึ่งอยู่ในใจเวงแสนวีได้ถอยบันขึ้นซึกมันขึ้นหายาโตตั้งเซงในเลือนเซปเทมเบอร์วันไหน เซปเทมเบอร์ในเลือนทนเก่าค่ะเนาะ ก้นเวงเซนวีก็หนึ่งลาติผู้ต่อยฮอกว่าเมื่อเลียวอำหันเขาต้องตื่นสังเขาไปย้อนก้นแทงก่อนการอุปเปิ่งเขาก็เหมือนเก่าก้วยหั่นตั้งกินและหั่นเหล้าพงเปี่ยวมนเกติวีเขาปังต่อร่องเขาเจอในตึกเฮ็ดตึกมีเหมือนเก่าก้วยอ่ำเปิงสังอ่ำมีลองหลังไล่สังมาแทงไอ้ค่ะนะอ่านี่ก็โหนึงค่ะเนาะ เขาค่ะเปิดด้วยจำการต่อถึงเรื่องสับทำบามาเต็มเวียนหื้อในนั่นน่ะนะ เดี๋ยวก็เมื่อไกลในที่แต่เนื้อข่าวใต้ทีวีออนไลน์คันรู้กว่านะก้อยเก่ามันเป็นข่าวอันนี้พี่น้องอีไรผู้กูก้องกูก้นและค่ะได้ย้อนเอามาลัดแทง อ่าในวันที่หนึ่งเดือนตุลาเดือนธันวาคมอันนี้มาถึงในจุ่มอ้อยหลีสามพี่น้องอ่าอันเป็นจุ่ม เออค่ะว่าสามพี่น้องก็อะไรค่ะนะจุ่มอ้อยหลีสามพี่น้องพี่น้องเขาก็ฮู้อยู่เนาะอ่าเขาจะได้เตเตเก็บขวัญติกิกปากไปห้าลัก ที่หมู่เจนะคะนะอืมแต่วันที่หนึ่งได้กว่า เดือนธันวาคมเนี่ยพี่น้องเขาจะเหตุการณ์ค้าขายตั้งปอดหมู่เจอันเป็นกาต่างกุ่นเจอในอ่าเดี๋ยวไรฮบทบเดี๋ยวไรเกลิด ตั้งจุ่มเขาค่ะนะอ่าเตมีตั้งสองสองเมลเนี่ยค่ะเนาะตั้งกองสีซึกมันก็เตมีเหมือนเก่า อ่า ภายจุ่มซึกอ้อยหลีสามพี่น้องก็เตมีเนี่ยค่ะนะอ่าที่เก็บขอนเขาเมื่อเร็วแน่เขาเขา อ่าคอมพานีก้นเหตุการณ์ค้าขายและ ลดก้าต่างกุนอันตีเจอเส้นตั้งอันนั้น อ่ากว่าต่างเราย้อนไว้นะคะนะกว่าต่างเส้นไม้ไว้เออจื้อคอมพานีห้ารถก้าอันที่เขาออกไว้มันแต่ได้เฮ็ดไว้เจ้าแน่เขา อ่าลาดไว้ไว้กว่า ต่างเราย้อนไว้อันตั้งเนี่ยค่ะนะพอถึงที่วันที่หนึ่งมันนั้นให้มันง่ายตากูก็อ่ามันก็ก็ได้เลยกว่าผุยเอาเข้าไว้นั่นขนาดนะเหมือนจังหนังจื้อเฮาปรับเฮาอ่าพวกมันเขาได้เจอไลน์ดังออนไลน์เนี่ยค่ะนะพวกมันติดเนี่ยก็ให้มันง่ายให้มันไวตอนตา เขาก็ลีตอนตาตัวเฮาก็ลีนั่นน่ะนะเขาปันฟังมาว่าอ่าให้กว่าลงเส้นหมายไว้อันตั้งนี่ค่ะนะเมื่อเร็วเนี่ย เยาก็มีมาทางข่าวช่วยพิมพ์ News Agency แต้มมาว่า อ่านางยิงก้อนหนึ่งที่เว้งสีปอกอ่ากว่าเพียวโซนเฮก็เหยียบย่ำหมักขาปุดภายหนึ่งนะคะนะ อ่าเป็นกว่าที่ อืมที่แต่มันได้ก็เป็นมาเฮืองแต่ข่าวมันได้ตึกขึ้นมาค่ะนะย้อนเปิดเว้งสีโป้เว้งจอกแม่จะในอินเทอร์เน็ตในตกลึงหนาค่ะนะอ่าเป็นกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าเข้าย่ำกลางเนอเก้าโมงปลายๆนี่ค่ะว่านะอ่าก้น ก้นก็เป็นการในอาสาห้าสิบปีเป็นนางยิงนะคะนะจึงห้องว่าปามิ่นอ่องในค่ะเนาะอ่ากว่าเพียวกว่าโซนกว่าตีโซนมันเสก็เหยียบย่ำหมักอ่ามากขึ้น ห้องยาในค่ะนะอืมป้อมมาขึ้นห้องยาในเปิ้นฮู้ก่อนค่ะว่าเนี่ยมาขึ้นห้องยาเห็นเลยเตียบแปดขา ผายไส้มันนะคะนะอ่า ขาปุดกว่าแปดนะคะเนาะอ่า อันนี้ได้ก็มีจุ่มจอยแถมเนี่ยซีมาชาสีป้อเขาห้องเอามันนางมายุดยาตีอ่าหงยาสีป้อเฮก็ข่าวจังรายกาออกมาเฮ้นี่ค่ะนะเป็นกว่าดินเนอร์วันจังผึกนะคะนะเจวิงสีป้อนี่ค่ะเนาะอ่านั่นก็ ไปยาวรายงานง่ายค่ะนะ ข่าวจังไหนก็ เกาเหยียบหญ้าเมื่อเหยียบหญ้าเนาะโจเมืองใต้เอาไปกัดเย็นได้แต่นะอ่ากาได้ไร เปลี่ยนจังไหนติ๊กๆเอาค่ะนะ อ่าข่าวค่ะ อันนี้สนใจได้ก็มันเดี๋ยวมีหมอกในก้อยค่ะนะอ่าจงค่อยฮบทบกันทางค่ะเนาะอัน ปังตึกแต่ก็ตึกเปลี่ยนของค่ะนะเนเจเวงหนองคิวกอลีเยาก็เมืองโป้เดี๋ยวเมืองใต้ปอดจ้าน้ำสามเจเวงค่ะนะอ่ามันเดี๋ยวมีตังเมืองป้ายไฟขุนอ่ายองหุย เป็นปังตึกข้าวแห้งค่ะนะเจ้าเนี่ยแล้วก็มีพี่น้องไปเพโหเหมือนมันเนี่ยค่ะเนาะโฮมกันทั้งเมืองเต็มเฮาเมืองหมดนะสังเจอว่าจอยแถมรายกันเนี่ยก็จอยแถมมือกันเองนึงค่ะนะอ่าตอนดอกวันเมืองให้ก็ย้อนต้องตักพี่น้องเขามองในเฮแต่ย้อนลือก่อนค่ะนะจงปล่อยฮบทบกันในวันมปุกค่ะเนาะย้อนสู้ปันพี่น้องเฮาเขาอยู่ลีกินวันกัดเย็นแคมสามักมีลีเป็นลอดเพกันกูตีกูตั้งกูก็กูก้นเสกำติคาไม่สงค่ะ